สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแม่แม่ตกใจเลยฮะนี่เป็นเทปพิเศษครับของ Osotspafctv ครับผมเรียนต้นสองวงจิตทองรายงานตัวเรียบร้อยครับเราห่างหายกันไปนานแฟนๆหลายคนเข้ามาโพสต์ข้อความบอกว่าคิดถึงผมเหลือเกินคิดถึงรายการของเราเหลือเกินจัดให้ครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดสระบุรีครับแน่นอนครับเจอต้นเมื่อไหร่มีความพิเศษแน่นอนแต่ว่าวันนี้ไม่ได้พามาดูบอลวันนี้ผมพามาดูคอนเสิร์ตสนุกๆครับกับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ Power Concert ซึ่งคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับจัดขึ้นครับแทนคำขอบคุณจากสโมสร Osotspafctv เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบสระบุรีนั่นเองเพื่อเป็นกำลังใจในฤดูกาลต่อไปครับและแน่นอนสุดแล้วนะครับวันนี้เนี่ยไม่ใช่ผมคนเดียววันนี้เนี่ยเรามีวงร็อกชั้นนำของเมืองไทยสี่วงด้วยกันฮะมีใครบ้างฟังให้ดี Getsunova Big Ass Body Slam เอส ซี เอฟ โอ้โห สี่วงนี้ว่าเด็ดแล้วแต่ว่าสามคนนี้เด็ดกว่าอยู่กับผมเรียบร้อยนักเตะจากสโมสรของพวกเราครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับทั้งสามท่านแนะนำตัวหน่อยดีกว่า
ครับบาสไอพูดสุนทรพนาเวศครับ
เล่นเบสเล่นกีตาร์ครับผม
เล่นแดนเซอร์แดนเซอร์แดนเซอร์ครับ
<laughs> ผมเล่นแดนเซอร์เนี่ยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
พี่แบงค์วงแคเหรอครับ
อ่าผมเนมเกสโนวาครับ
คุณเนม เนม เนมทำไมเนมสีผิวเนมห่างกันไปขนาดนี้
ไปอเมริกามาไปอาบแดดมา
อ๋อบินไปอเมริกาอเมริกาบางนาใช่ไหม
ครับผม รู้ได้ไงอ่ะ
<laughs> อ่าแนะนำตัวนิดนึง
ผมบอยจะชัยผมครับผม
ครับผมอีกหนึ่งท่านของเรานะครับแต่งตัวได้วินเทจมากๆพี่โยสวัสดีครับแนะนำตัวเองหน่อย
ผมไผ่พงศธรครับ
โอ้ย ว่าวันนี้ผมว่าคอนเสิร์ต
อ๋อครับผมโยณรงค์จันทร์เสวกครับผม
ครับผมวันนี้เนี่ยทั้งสามท่านมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ คอนเสิร์ตด้วยที่เป็นคอนเสิร์ตมอบความสุขให้กับแฟนๆหลังจากปิดฤดูกาลไปแล้วทำอะไรบ้างตอนระหว่างปิดฤดูกาล
กินนอนครับเที่ยว
กินนอนเที่ยวซ้อมนะ
ไม่มีครับ
<laughs> ปิดฤดูกาลคิดถึงแฟนๆนะ
คิดถึงครับ
คิดถึงมาก
คิดถึงมากครับ
วันนี้มีโชว์พิเศษมาฝากพวกเราด้วย
มีครับผมรับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่นอน
บนเวที
ครับผม
ได้ข่าวว่าคุณซ้อมเยอะมากเลยเหรอ
ก็เยอะกว่าซ้อมบอลนี่ครับ
เอาเอาเดี๋ยวมาดูวันนี้เนี่ยปกติเราอยู่ในสนามเล่นอยู่ในสนามวันนี้คนดูเป็นหมื่นๆคนแล้วอยู่บนเวทีตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเลยยิ่งกว่าเตะบอลนี่ครับ
<laughs> เอาล่ะเกิดมาแล้วขนาดนี้พวกเขาอยู่กับผมเรียบร้อยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าภารกิจของสามขุนพลของเราในวันนี้เนี่ยขุนพลพลังเอ็มเล่นฟุตบอลแล้ววันนี้จะทำอะไรบนเวทีตามเราไปเลยดีกว่าเลย
เหมือนว่าโชคชะตาช่างไม่เคยเข้าข้างกันตั้งแต่เล็กล้มลุกคลุกคลานไม่เจอคำว่าโชคดี ใช่ชีวิตทุกวันเหมือนไม่มีพรุ่งนี้เกิดเป็นคนไม่มีต้นทุนฉันต้องยอมรับโดยดี
ที่ผ่านไปนั้นเพราะมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแค่ฟังทำเป็นเอาความทำเป็นว่าดูเฉยเมย จะเธอมาขอมาเธอก็ช้านะเอ่ย อยากบอกทำไมถึงมาในรีบโทรหา โอ้
ขอโทษ เสียงรอสายแรงแต่เธอว่าให้ รู้ยังไงเลย แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับ หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรง เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร ร้องกันหน่อย เบอร์โทรหนึ่งจะได้ยินเสียงบอก แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ และเบอร์โทร
เอาละครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าในวันนี้เนี่ยแหมเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดเลยนะครับผมได้รับเกียรติจากผู้ช่วยผู้จัดการทีมสโมสรโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบสระบุรีนะครับคุณนาทีโอสถนุเคราะห์สวัสดีครับคุณนาทีครับ
ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้พูดถึงความรู้สึกกันหน่อยดีกว่าปกติแล้วส่งมอบความสุขให้กับแฟนๆผ่านสนามผ่านผลการแข่งขันในสนามฟุตบอลกับสโมสรของเราวันนี้เป็นคอนเสิร์ตที่มาส่งมอบความสุขแทนคำขอบคุณชาวสระบุรีรู้สึกไงบ้างครับ
ผมก็รู้สึกดีนะครับหวังว่าแฟนๆ ทุกคนที่มาเชียร์ เอ็ม ห้าสิบ สระบุรีก็จะดีใจที่ได้เห็นพี่โย พี่บอย แล้วก็พี่บาสมามาร่วมเต้นกับเกสโนวาด้วยนะครับ ปกติผมเป็นคนที่ตื่นเต้นมากนะครับเราในขึ้นเวทีหนึ่งผมแบบผมกลัวคนอ่ะ วันนี้มันวันนี้กลัวคนกว่าเดิมอีกแบบมีนักเตะทีมโอสถมายิ่งแบบนักเตะทีมชาติทุกคนแบบ
เซอร์ไพรส์นะ
ผมชอบผมชอบดูบอลแล้วมันมันยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่ครับ
เอาละครับเดี๋ยวถามความรู้สึกของนักเตะหน่อยดีกว่ารู้สึกไงบ้างบาสรู้สึกไงบ้างขึ้นไปยืนอยู่กับกัสโนวาผู้บริหารเราด้วย
คือตอนแรกก็กลัวกลัวว่าจะทำไม่ได้ ซึ่งมันเป็นงานที่เราไม่ถนัดเป็นงานใหม่อะไรเงี้ยก็พอขึ้นไปมันมันลืมทุกอย่าง เพราะว่าคุณนาทีก็เล่นด้วยอะไรเงี้ยทำให้แบบ มันไม่ไม่ตึงไม่ไม่เครียดเกินไปก็รู้สึกสนุก
กดดันไหมระหว่างสนามกับฟุตบอลกับบนเวทีคอนเสิร์ต
กดดันมันต่างกันเยอะ ให้ผมวิ่งสิบโลดีกว่า
นี่คือเสียงของบาสมาฟังซุปเปอร์บอยปกติเนี่ยเราจะเห็นคุณ entertain คุณผู้ชมหลังจบเกมไปเต้นขอจงขอใจแลกเบอร์โทรให้กับแฟนๆแต่วันนี้เขาไม่ได้มาดูบอลเขามาดูคอนเสิร์ตตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นครับเป็นเนี่ยมันมันมันไม่เหมือนกันกับเวลาเราอยู่ในสนามเนี่ย มันก็เจอแฟนบอลเหมือนกัน แต่กับการอยู่เวทีอย่างเงี้ยมันก็แฟนบอลมันแฟนเพลงไงมันไม่เหมือนกันแล้วก็ เราได้ขึ้นไปอยู่กับศิลปินที่เขาเป็นศิลปินจริงอ่ะมันมันตื่นเต้นแล้วมัน
ซ้อมนานไหมฮะเต้น
ก็นานแต่ว่าขึ้นไปเนี่ยไอ้ที่ซ้อมมาหายไปเลย
<laughs> ร้องได้แนวเดียวด้วยไอหนึ่งคนอีกหนึ่งคน ผมเห็นเลยว่าปกติอยู่ในสนามโดดเด่นมากคุมเกมได้สบายๆวันนี้อยู่บนเวทีแทบคุมตัวเองไม่ได้เกิดอะไรขึ้น
เออเก่งครับเก่งครับ ว่าอยู่ในสนามบอลไม่กดดันเท่าเท่านี้กดดันกว่าเยอะเลยครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
ให้เต้นอีกเต้นไหม
ไม่เต้นแล้วครับไม่ไหว
<laughs> เอาละครับและนี่คือความสุขบางส่วนวันนี้ต้องขอบคุณผู้บริหารเราด้วยขอบคุณคุณอาทิโอสานุเคราะห์นะครับแล้วก็ขอบคุณนักฟุตบอลทั้งสามคนที่มาสร้างสีสันให้กับพวกเราในวันนี้บรรยากาศแบบนี้ครับมีทุกปีไม่จำเป็นว่าทีมเราจะต้องได้แชมป์เรามีความสุขกับทุกคนเรามีความสุขกับทีมสระบุรีแน่นอนฮะติดตามรายการสนุกสนุกแบบนี้ได้กับโอสถสภา เอฟ ซี ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ